จาก 2 คลิปที่แล้วเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญปลอมและลักษณะของเหรียญกษาปณ์ชำรุดกันไปแล้ว คลิปนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องกฎหมายการรับชำระหนี้กันค่ะ หลายท่านคงจะมีเหรียญเก็บสะสมไว้มาก ไม่ว่าจะเป็นการหยอดกระปุก หรือการเก็บออมด้วยวิธีการต่างๆ หรือการนำไปใช้ซื้อสินค้า และท่านทราบหรือไม่คะว่าเหรียญกษาปณ์สามารถนำไปใช้ชำระหนี้ได้ แต่ต้องไม่เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด โดยกฎกระทรวงได้กำหนดให้เหรียญกษาปณ์ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไม่เกินจำนวนที่กำหนดดังต่อไปนี้ เหรียญกษาปณ์ชนิดราคา 10 บาท ใช้ชำระหนี้ได้ครั้งละไม่เกิน 1,000 บาท เหรียญกษาปณ์ชนิดราคา 5 บาท 2 บาท และ 1 บาท ใช้ชำระหนี้ได้ครั้งละไม่เกิน 500 บาท เหรียญกษาปณ์ชนิดราคา 50 สตางค์และ 25 สตางค์ ใช้ชำระหนี้ได้ครั้งละไม่เกิน 10 บาท ทั้งนี้เพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ในการชำระหนี้ นอกจากนี้ยังมีเหรียญกษาปณ์ชนิดอื่นที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอีก รายละเอียดตามตารางด้านล่างนี้เลยค่ะ ท่านใดมีเหรียญกษาปณ์หรือเหรียญชนิดต่างๆเก็บสะสมไว้แล้วอยากนำมาแลกคืน สามารถนำมาแลกคืนได้ที่กองบริหารเงินตรากรมธนารักษ์หรือศูนย์บริหารจัดการเหรียญทั้ง 6 แห่ง และธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ โดยจำนวนเงินไม่เกิน 3,000 บาทจะไม่เสียค่าธรรมเนียม รายละเอียดตามที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ